เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาอวยพรในวันคล้ายวันเกิดของคุณทองดี ผมกับคุณทองดีเป็นเพื่อนร่วมงานกันมานาน คุณทองดีเป็นคน ขยันอดทน ทำงาน ด้วยความแข็งขัน และเป็นคนดี และ พูดอะไร ในโอกาสนี้กับผมขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จง และสิ่งศักดิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาล ให้คุณทองดีประสบความสำเร็จ และก้าวหน้าในหน้าที่การงานตลอดไปด้วยเถิด
โอเค ไปดูได้ใน YouTube นะคะจะ เป็นเป็นเอาไว้ให้รุ่นน้องดูว่าเออในเวลาการพูดแบบกังวลจะเป็นยังไง หืม ฮะ ได้ มาด้านนี้เอาไปด้านนี้